여러분 안녕하세요 KHEM KOREA입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ ทุกคนคะวันนี้เข็มจะเอาบทความเกี่ยวกับเอ่อการใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆมาฝากกันนะคะ ชาวเกาหลีเขาแนะนำวิธีการใช้คอมพิวเตอร์อย่างไร เออ มาดูกัน เหมือนเดิมนะคะทุกคน เนื้อหามันยังเป็นของโชกึบหรือของระดับต้นอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ ทุกอย่างที่ทุกคนจะได้เห็นทั้งคำศัพท์ไวยากรณ์นะ มันมาจากแบบพื้นฐานทั้งหมด ไวยากรณ์เริ่มต้นทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นไป มาดูกัน สแกนสายตาคร่าวๆก่อน มีอะไรบ้าง เฮ้ย วันนี้คำศัพท์น้อย แต่ว่ามันซ้ำๆกันนะ คำศัพท์ที่เราจะเจอวันนี้ แล้วก็มีไวยากรณ์ที่เราจะได้เจอใหม่ในวันนี้ด้วยนะคะ อ่ะ มารอบแรกเราจะมาลองอ่านกันก่อนเนาะ แล้วรอบที่สองที่สามเราค่อยมาขุดคำศัพท์กับไวยากรณ์กัน ว่าเขาใช้อะไรบ้างนะคะ ดูดิ อันนี้อะไรเนี่ย 요즘은 일을 할 때 컴퓨터를 많이 사용합니다 ติดกันนะ 사용합니다 ติดกันนะคะ 그런데 컴퓨터를 컴퓨 พายูนะ พายุ พายุ พิว พิวนะ 컴퓨터를 오랫동안 보면 눈에 นุนกับ เอ ตรงนี้ติดกันนะคะ 눈에 안 좋습니다 한 시간쯤 쯤เราเจอไปแล้วนะ 컴퓨터를 본 후에는 ไปก่อนใหม่ 오 분쯤 컴퓨터를 보지 마십시오. 그리고 잠시 후에 다시 อ่านเหมือนอ่านเหมือนสิริเลยอะ 컴퓨터를 보십시오 ชัดปะ จิ้มทีละคำแบบนี้น่าจะชัดนะคะทุกคน อ่ะ มามาดูกัน เราเจอไวยากรณ์ใหม่ๆกันแล้วใช่ไหมอ่ะ โยจึมนะคะ โยจึมคือช่วงนี้ ช่วงนี้น่ะนะ อืม ช่วงนี้ 일을 한대 일 일 ในที่นี้นะคะ แปลว่าเรื่องก็ได้ แปลว่างานก็ได้ แปลว่าวันก็ได้ แปลว่าหนึ่งก็ได้ใช่ไหมคะ ความหมายเยอะ แต่ในบริบทดูแล้วเนี่ย น่าจะให้ความหมายว่างานนั่นเอง เห็นไหมทุกคน เวลาเราเจอคำศัพท์แล้วเรา ถ้าเรารู้ความหมายของคำศัพท์ไม่เยอะนะคะ เราจะแบบไม่สามารถเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับประโยคได้นะคะ ดังนั้นต้องรู้ความหมายของคำศัพท์ให้เยอะๆนะ เราจะได้รู้ว่าประโยคนี้ควรแปลว่าอะไรนะคะ 일을 할 때นะคะ 리을 때ตัวนี้แปลว่าตอน หรือเมื่อใช่ไหม เมื่อใช่ไหม จำได้ปะ 일을 하다 하다ตัวนี้มาจากคำว่านี้นะ 하다 하다ที่แปลว่าทำ ทีนี้ 일을 하다แปลว่าทำงาน ถูกต้องปะ ตอนที่ทำงาน ช่วงนี้เนี่ย ตอนที่ทำไมคะ ทำงาน 컴퓨터를 많이 사용합니다 사용하다แปลว่าอะไรคะ ใช้งานใช่ไหม ใช้งานอย่างเงี้ยเราใช้งานคอมเงี้ยเราใช้งาน 사용합니다นะ 컴퓨터를 많이 사용합니다 ก็คือใช้งานคอมพิวเตอร์เยอะมากเลยตอนที่ทำงานถูกต้องปะนี่แทบจะแปลตรงตัวเลยนะเนี่ย 그런데 그런데แต่ถ้าว่า 그런데คือ 그러는데ใช่ไหมแต่ว่านะมันเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่า 컴퓨터를 오랫동안 오랫동안นะคะแปลว่าเป็นระยะเวลานานรู้จักคำว่า 오래ใช่ไหม 오래นะคะกับ 동안มารวมตัวกันใส่ตรงนี้เข้าไปกลายเป็น 오랫동안แปลว่าระยะเวลานานนั่นเอง 컴퓨터를 오랫동안 보면 보다ตัวนี้แปลว่าดูมองใช่ไหมทีเนี้ยเขาบอกว่าพอเราอ่ะดูคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน 눈 에 안 좋습니다 눈แปลว่าตาใช่ไหมคะ 눈คือดวงตานะอืม 눈에 에ในที่นี้เราชี้หลายอย่างมาก เอชี้เวลาก็ได้ชี้สถานที่ก็ได้แต่ในที่นี้ประโยคนี้นะจะให้ความหมายว่าต่อทำไมถึงแปลว่าต่ออ่ะมาดูเดี๋ยวแปลให้ดู 안 좋습니다ใช่ไหมคะ 안แปลว่าไม่ 좋습니다คือดีใช่ป่ะรวมกันคือไม่ดีถูกป่ะไม่ดีนะทีนี้เขาบอกว่าไงคะ그런데แต่ว่านะ 컴퓨터를 오랫동안 보면เข็มเคยบอกว่าถ้าเจอ면ในประโยคให้เราแปลตรงนี้ก่อนแล้วค่อยแปลข้างหลังเราจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะถ้าดูคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานใช่ไหมคะไม่ดีต่อสายตาหรือไม่ดีต่อดวงตานั่นเองค่ะเห็นปะมันจะให้ความหมายว่าต่อนะมันจะไม่ได้ให้ความหมายว่าไม่ดีที่ดวงตาไม่ใช่แล้วนะจะให้ความหมายว่าต่อนั่นเองค่ะมันไม่ดีต่ออะไรบางอย่างไม่ดีต่อดวงตานั่นเองอ่ะถัดมาฮันชีกันจึมฮันคือหนึ่งชีกันคือชั่วโมงทีนี้ถูกต้องมันแปลว่าเวลาได้เหมือนกันแต่คำว่าชีกันถ้ามีตัวเลขอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะเออนี่นะชีกันถ้ามีตัวเลขอยู่ข้างหน้าแบบนี้ให้ตีความหมายว่ามันแปลว่าชั่วโมงเช่นฮันชีกันหนึ่งชั่วโมงทูชีกันสองชั่วโมงเซชีกันสามชั่วโมงแบบนี้นะดูนะคะทุกคน <laughs> มันไม่ได้แปลว่าชั่วโมงตลอดเวลานะเออไม่ได้แปลว่าเวลาตลอดเวลาเนาะดูบริบทของประโยคนะคะจึ้มเจอไปแล้วคำนี้แปลว่าประมาณก็ไม่เป๊ะนะประมาณประมาณนี้แบบนี้นะคะเราใส่จึมเข้าไป 컴퓨터를 본 후 에 ใส่ เอ ตรงนี้ด้วยนะติดกันแบบนี้นะคะ 본 후에แปลว่าหลังจาก 니은 후에เป็นไวยากรณ์นะคะแปลว่าหลังจากทำบางสิ่งบางอย่างไปแล้วปะไวยากรณ์อันนี้ต้องได้เรียนต่อระดับต้นนะคะง่ายๆ한 시간쯤 컴퓨터 컴피 컴퓨터 컴퓨터를 본 후에นี้นะคะว่า 보다 อืม เอ่อ 는 เน้นย้ำนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นคำเชื่อมนะ เป็นการเน้นย้ำ หลังจากที่ทำไมคะ หลังจากที่ดูคอมพิวเตอร์ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนั้น ใช่ป่ะ เออ เนี่ย พอดูคอมพิวเตอร์หลังจาก หนึ่ง ชั่วโมงแล้วอะนะ ให้ทำแบบนี้ต่อ 오 분쯤 오 분 คือ ห้า ใช่ไหม โอ นะ โอ เลขนะ 분 คือนาที 쯤 เหมือนเดิมนะ ประมาณนะคะ 컴퓨터를 보지 마십시오 นะคะ เป็นการบอกว่า 보지 마 ยกย่อง 십시오 ใช่ไหม กรุณาอย่าดูคอมพิวเตอร์เป็นแล้วเวลาทำไม ห้า นาที เขาบอกว่าพอเราอะเล่นคอมไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วอะ ให้เราหยุดดูคอมประมาณ ห้า นาที มันจะช่วย มันจะช่วยให้ดีขึ้นนะคะ อืม 그리고 และ แล้วก็ใช่ไหม 그리고 ติดกันนะ 그리고 แล้วก็ ติดกันนะ แล้วก็ 잠시 후 잠시 คือสักครู่ สักเดี๋ยว สักประเดี๋ยว นั่นแหละนะ 후 คือหลังจาก อ่า อันนี้คือเขียนชอชิงเหรอ 후 หลังจาก จริงๆแล้วนะคะ 후 ตรงนี้กับ 후 ตรงนี้มันคือไวยากรณ์เดียวกัน ต่างกันตรงไหนรู้ไหม ต่างกันตรงที่ 후 ตรงนี้ใช้กับคำกริยา ส่วน 후 ตรงนี้ใช้กับคำอื่นๆ คำนามแบบนี้ เห็นไหม 잠시 후 นะคะ มันแปลว่า เอ่อ หลังจากนั้นสักครู่ หลังจากนั้นสักเดี๋ยวนะ 다시 잠시 후에 다시 คืออีกครั้ง ไวยากรณ์เกาหลีบางทีมันมีวิธีการใช้กับคำกริยากับคำนามต่างกันนะคะ ค่อนข้างเซนซิทีฟ ดังนั้นทุกคนต้องดูให้ดีว่าเวลาใช้เราจะใช้กับคำกริยาหรือคำนาม แล้วก็มีตัวสะกดหรือไม่มีแบบนี้นะคะ มันจะเซนซิทีฟอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ ทุกคนต้องสังเกตดีๆ 컴퓨터를 보십시오 อ่ะ 그리고 잠시 후에 แล้วก็หลังจากนั้นสักครู่เนี่ยก็ดูสามารถดูคอมพิวเตอร์ได้อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม เขาบอกว่าไงนะ ช่วงนี้เนี่ยทำงาน ใช้ คอมพิวเตอร์ตอนทำงานค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าว่า 컴퓨터를 오랫동안 보면 ถ้าดูคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานาน 눈에 안 좋습니다 มันทำไมคะ ไม่ดีต่อดวงตา 한 시간쯤 컴퓨터를 본 후에 หลังทำไมคะ หลังจากที่ดูคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนั้น 오 분쯤 컴퓨터를 보지 마십시오 ห้ามหรืออย่าดู อย่าดูคอมพิวเตอร์ประมาณ ห้า นาที 그리고 잠시 후에 다시 컴퓨터를 보십시오 แล้วก็หลังจากนั้นสักครู่ให้ทำไมคะ ดูคอมพิวเตอร์อีกครั้งได้ ก็ ก็คือจะหลอกเราว่าให้เราแบบพักสายตาสักเดี๋ยวนึง ดูสักชั่วโมงนึงนะคะ แล้วก็มองอย่างอื่นสัก ห้า นาที แล้วก็กลับมาดูใหม่นะคะ จริงๆถามว่าทำได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะ <laughs> ถ้าดูคอมพิวเตอร์ก็คือยาวไปเลยนะ ไม่ต้องดูอย่างอื่นกันแล้วนะคะ โอเคทุกคน วันนี้เราก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆ อย่างเช่น อื 오랫동안 นะคะ 컴퓨터 사용 사용 เคยเจอแล้วนะ แล้วก็มีไวยากรณ์เพิ่มเติมคือคำว่า who นะคะ who แบบนี้ อันเนี้ยมันเป็นเอ่อของโชกุบนะ มันยังเป็นของระดับเริ่มต้นอยู่ดังนั้นไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ เราต้องได้เรียนอยู่แล้ว โอเคทุกคน ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อยากให้เขมมาพาฝึกอ่านแบบนี้ ชวนมาฝึกอ่านแบบนี้ได้แกะคำศัพท์แล้วก็แกะไวยากรณ์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามเฉพาะซีรีส์ฝึกอ่านมาได้เลยสำหรับคนที่อยากจะฝึกอ่านเก่งๆนะ โอเคค่ะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้เขมไปแล้วค่ะ อย่าลืมฝึกเยอะๆนะ อันยอง